Bangkok Gossip Bangkok Gossip กระซิบ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้นี่มีแต่งานดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ รถตรงนู้นเนี่ยราคาเกือบ หก ล้านบาท เครื่องสำอางก็ดีดีงานตรงนี้ก็ดีมากเลยนี่งานดีดีแน่นสุดๆเลยค่ะ เพราะว่าแฟรี่และรายการ Bangkok Gossip ก็สิบกระซิบมาอยู่ที่งาน A Destination of Happiness ที่ M Quartier District แห่งนี้ดีค่ะแหมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าเหล่าบรรดาพี่ไฮน้องไฮเนี่ยเขาจะเอาอะไรกันบ้างที่มาในงานนี้แล้วดีดีไปค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ งานดีค่ะ ไปด้วยกัน
งานดีงานเด่นงานโดนนะเพราะไหนๆก็ฉลองครบรอบ เก้า ปีบัตรเครดิตแพลตินัมการบินไทยอเมริกันเอ็กซ์เพรสทั้งทีแล้วก็ต้องยกของดีๆ มา present กันหน่อย แต่ว่าแขก วี ไอ พี ที่มาร่วมงานนี้สิ ก็งานดีละไม่แพ้กัน
ต้องบอกเลยนะคะว่าในงานนี้เนี่ยมีแต่ของดีเอาของดีงัดมาเต็มไปหมดเลยงานดีทั้งนั้น
จ้ะ
ในตัวพี่จิตราเนี่ยนอกจากชื่อใหม่แล้วเนี่ยมีอะไรที่เป็นงานดีบ้างไหมคะ
ก็ดีทั้งนั้นแหละค่ะ ของพวกนี้หายากทั้งนั้นนะคะของเก่าของแก่สะสมมา
เออ เออ อย่างพี่มิเนวันนี้คิดว่าอะไรงานดีสุดๆเลยคะ
ดูแล้วก็จะต้องเห็นเลยนะคะว่าเป็นคนที่สไตล์ดีมากสไตล์ดีมากชุดนะคะ เวลาจะออกไปไหนทีนี่เตรียมสองวันใครเจอมิเนนะคะ จะต้องตะลึงตะลึงตะลึง
งานดีทั้งตัวจริงๆนี่เสื้อผ้านะมีคาดด้วยมีกระเป๋าด้วย
มีกระเป๋าด้วยทองค่ะ
นี่ นี่แล้วก็มีสร้อยคอด้วยหมวกมาอีกเออเป็นไงล่ะงานดีจริงๆ
ค่ะ ไม่ได้ดูเยอะเยอะเยอะไปใช่ไหมคะ
นอกจากงานเสื้อผ้าหน้าผมแล้วละงานผิวก็มานะจ๊ะ ดีดี
ว่าอย่างพี่แบงค์เองเนี่ยอะไรถือว่างานดีที่สุดวันนี้คะ
งานดีที่สุดก็คืออ่ะงานรูปร่างดี งานผิวดีอ่ะเพราะว่าปีนี้ก็อายุ สี่สิบห้า แล้วไม่น้อยแล้ว
อย่างพี่เจนนี่มีอะไรเป็นงานดีที่สุดออกมาโชว์บ้างไหมคะ
ค่ะ งานผิวค่ะงานผิวค่ะ เพราะว่าเราอย่างที่บอกก็คือเราคอนเซปต์สวยสวยกระจ่างใสจากภายในสู่ภายนอกนะคะ ก็เบื้องต้นเราก็ดูแลด้วยโซวาซูนะคะ
ติดแฮชแท็กเลยค่ะไม่ฝากร้านเนาะไม่ฝากร้านเนาะ
แต่สำหรับศรีภรรยาหนุ่มฮิวโก้คนนี้ละชีงานดีตรงที่จุดจุดจุด
อย่างพี่ฮาน่างานดีที่สุดนี่คืออะไรดีคะ
ปากค่ะ
ปากค่ะ
เป็นคนปากดีค่ะ ได้ดีเพราะปากค่ะ
มันเคยเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างไหมคะที่ทำให้แบบปากเรานี่แหละได้ดีพาดีเลยอะ
ได้สามีคนนี้ก็เพราะปากนี่แหละค่ะ ได้สามีคนนี้ก็เพราะปากนี่แหละค่ะ
มันยังไงคะ
รู้จักพูดคุยหวานล้อมต่างๆ
เออ
นานาให้หลงกลไงคะ
เออ เรียกว่าแน่นมากน้ำลายนี้ หัวเราะแบบว่าสะใจมาก
เรียกว่างานดีมัดใจคุณสามีแหละแต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้แล้วก็ต้องจัดเต็มแบบคุณพี่ซูซี่เลยครับ
วันนี้นะคะเขามีแต่แบบว่าของดีๆ งานดีๆลดๆทั้งนั้นเลย อย่างพี่ซูซี่เองวันนี้อะไรถือว่าเป็นงานดีที่สุดในตัวเองคะ
เป็นงานดีที่สุดก็คือทุกอย่างที่เตรียมมาเนี่ยพี่คิดว่าดีที่สุดแล้ว
นี่
นะคะ
อะไรบ้างดีกว่าค่ะ เรามาไล่ทีละอย่างเลยนะคะ เพราะว่าเห็นว่างานดีทั้งตัวจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เสื้อเชิ้ตตัวนี้ที่มีปกเพชรด้วย
อ่า
อ๋อ
เสื้อเชิ้ตอันนี้จะเป็นของเอ่อ Blumarine
โอ้
นะคะแล้วก็ผ้านี่ของ Burberry
นี่ตุ้มหูค่ะตุ้มหูก่อนเลยตุ้มหูใกล้ใกล้ๆหน่อย
อ๋อตุ้มหูของ Boucheron
อ๋อ
นะคะ กำไล Boucheron
อุ้ยตายแล้วกำไลสวยมาก
อันนี้อันนี้
อันนี้งานงานดีงานดีเลยอ๋อ
นะคะ
สักกี่บาทคะเนี่ยอันเนี้ย
อันนี้สิบกว่าล้านสิบกว่าล้าน
โอ้ my god และงานแบรนด์เนมเน้นๆแบบนี้ก็ต้องให้ตำแหน่งดาวเด่นแล้วล่ะมาดามซูซี่งานดีจริงๆ
ว้าวมายา Gossip กระซิบวงมายา Bangkok Gossip มายา Bangkok Gossip กระซิบ วงมายา Bangkok Gossip มายา Bangkok Gossip กระซิบ
ดาราคนดังสมัยเนี้ยนอกจากอาชีพหลักแล้วแล้วยังมีอาชีพเสริมอีกมากมายเรียกได้ว่ารวยแล้วรวยอีก วันนี้เลยพามาถามความเห็นดารากลุ่มนี้ดูครับ ว่าใครละอยากทำอาชีพเสริมอะไรและแบบดาราท่านอื่นบ้าง เริ่มจากนักแสดงหนุ่มหน้าหล่อนายแพทริกคนนี้
อาชีพเสริมผมนะครับผมก็อยากทำธุรกิจเดี๋ยวนี้เขาฮิตกันขายครีมครับผมก็เลยอยากจะทำครีมขายด้วยครับเพราะว่าผมเคยเคยขายด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันมันดีมากแล้วก็มีเพื่อนรุ่นพี่นะครับที่ทำรวยมากรวยมาก <laughs> ถ้าเกิดว่ายังขายได้ก็คงน่าจะเป็นพรีเซนเตอร์เองด้วยครับแล้วก็อาจจะจ้างด้วย
ก็นะเครื่องหน้าดีผิวหน้าใสได้โล่แบบนี้จะจ้างพรีเซนเตอร์ทำไมล่ะทำเองขายเองไปเลยล่ะลูกค้าเพียบ ส่วนพิธีกรคุณแม่ยังสวยนางเนี้ยชีก็ใฝ่ฝันอยากทำธุรกิจไม่เหมือนใคร
ค่ะถ้ามีธุรกิจเลือกได้ก็อยากจะเป็นคุณครูค่ะอยากจะสอนหนังสือหรือว่าสอนอะไรให้เด็กๆเพราะว่ารู้สึกว่าพอตัวเองมีลูกแล้วเนี่ยเหมือนกับเราอินกับเด็กๆจริงๆอยากสอนพวกเกี่ยวกับการใช้ชีวิตศิลปะหรือว่าวิชาการพูดเพราะตัวเองแบบทำงานด้านนี้
ไม่ดุสำหรับเด็กค่ะแต่ดุมากสำหรับผู้ใหญ่
แต่ดุมากสำหรับผู้ใหญ่
โอ้ยน่าดุขนาดนี้เขากลัวแววอ้า แต่ถ้าเป็นดีเจฝีปากไวนายนี้ล่ะที่คิดต่างอย่างมีสไตล์
ผมอยากเปิดร้านขายยาครับ ร้านขายยาครับอืมผมมีเหตุผลนะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยยาเนี่ยไม่ใช่ยาเสพติดนะ ยาดีๆเนี่ยแหละฮะนำเข้ามาจากนู่นจากนี่เลยจากจงจากจีนเพราะว่าสมัยนี้ครับคนเนี่ยดูแลตัวเองมากขึ้นนะฮะแต่เชื่อเลยครับว่านิสัยของผมเปิดไม่ได้ครับ เพราะว่าเอะอะเนี่ยจะด่าด่าลูกค้าอย่างเดียวครับผม ฟันธงว่ารวยไหมถ้ามีโอกาสทำรวยรวย ถ้าคุณทำรวย แต่ผมสวยแน่ๆ
สวยแน่ๆ
โห อย่าเพิ่งแช่งตัวเองสักขนาดนั้นสิครับเจมส์ละของแบบนี้ต้องลองถึงจะรู้ละต้องสู้ถึงจะรวย
ว้าวมายา โอมายา Bangkok Bangkok Gossip โอมายา Bangkok Gossip กระซิบ